สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณชาวเหมือนเดิมครับผมและวันนี้เราก็จะมารีวิวอุลตร้าแมนไกอาและอากูครับผม ปรบมือดังๆเพราะว่าอะไรเอ่ยจ๊ะเพราะว่าอุลตร้าแมนไกอาและอุลตร้าแมนอากูยังไม่เคยเอามารีวิวเลยสักครั้งหนึ่งนะครับผม ตั้งแต่ตอนเด็กนู่นแล้วจนมาถึงตอนนี้โมเดลพวกนี้ก็เป็นโมเดลที่เก่าแล้วแต่ยังไม่เคยเอามารีวิวเพราะงั้นวันนี้ก็เลยจะเอาของเก่ามาเล่าใหม่นะครับผม โอเคไป มาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวมาดูที่โมเดลตัวแรกกันเลยดีกว่าอย่างอากูมาเริ่มจากด้านนี้ก่อนอันนี้จะเป็นอากู V2 นะครับผม มันมี soft figure ตัวเล็กแบบนี้แหละของอากูมีแถบสีดำตรงที่ขาตรงที่แขนนะครับผมแต่ V2 เนี่ยจะเพิ่มแถบสีดำตรงหน้าอกและตัดสีดำที่เป็นส่วนขาออกไปและมีแถบสีทองเพิ่มมาด้วยนิดหนึ่งนะครับผมก็ไม่ค่อยต่างอะไรจากเวอร์ชันแรกเท่าไหร่ แต่อากูเวอร์ชันแรกที่เป็น soft figure แบบนี้เนี่ยหายากมากแล้ว และแทบจะไม่มีด้วยแต่ถ้าใครมีก็ ถือว่าท่านเป็นสุดยอดนักสะสม soft figure ตัวเล็กสมัยก่อนมาขายในเซเว่นเลยตัวนี้เหมือนกันนะผม มาเป็นคู่หูแต่จะเป็นไกอาร่าง Supreme นะครับผมตัวนี้สีมันจะลอกนิดนึง สึกกร่อนตามกาลเวลาเพราะว่าสมัยเด็กเอาไปผ่านสงครามมาเยอะเอามายืนคู่กันก็เท่เหมือนกันนะ โอเคครับผม soft figure ตัวเล็กก็ประมาณนี้ส่วน soft figure ขนาดกลาง เก็บ detail ทั้งหน้าทั้งหลังหมดเลยนะครับผมและรู้สึกว่าสีมันจะดูสดกว่า soft figure ตัวเล็กด้วยนะ ไอขนาดกลางเนี่ยทำออกมาได้ดีมากเลยแต่ติดอย่างเดียวก็คือด้วยความที่ว่ามันเป็นโมเดลมือสองเพราะงั้นจะสังเกตได้ว่ามันจะมี สีที่ลอกออกมานิดหนึ่งนะครับผมตรงส่วนตาโอเคแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาถ้ามันสวย และตัวสุดท้าย อันนี้เป็นโมเดลที่อาจจะซื้อมาก่อนเจ้าตัวนี้ด้วยนะแต่ พูดถึงเรื่องความสดใหม่แล้วอ่ะไม่ซ้ำใครเลยและ แถมยังเก็บรายละเอียดเนียบมากด้วยเป็นไกอาร่างแรกที่เท่มาก แต่ถ้าหากว่าผมเติมสีดำตรงที่หน้าอกไปมันก็จะกลายเป็นไกอา V2 แล้ว ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผมแต่ผมไม่ทำหรอกเดี๋ยวมันเสียของ ส่วนเรื่องประวัติของเจ้าตัวนี้หลายๆคนก็พอจะรู้มาแล้วนะครับผมแต่มาเล่าคร่าวๆกันดีกว่า อุลตร้าแมนไกอาที่มาที่ไปของมันมักที่จะแบบ พูดถึงกันว่ามาจากโลกอะไรประมาณนี้นะครับผมหรืออาจจะเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันกับโลกเลยมีหลายทฤษฎีมากที่ทุกคนต่างตั้งกันเกี่ยวกับอุลตร้าแมนทั้งไกอาและอากู แต่ถ้าให้พูดถึงในส่วนตัวและความคิดผมนะผมคิดว่าไกอากับอากูก็คงเกิดมาพร้อมกันกับโลกนี่แหละอากูก็คือมหาสมุทรส่วนไกอาก็คือพื้นดินของโลกเพราะว่าชื่อของไกอาก็ตามพระแม่ธรณีของกรีกโรมันเลยนะครับผมอุลตร้าแมนไกอาคือหนึ่งในอุลตร้าแมนที่ได้รับความนิยม เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับผมรองจากอุลตร้าแมนทีก้าและอาจจะสูสีกันกับไดนาด้วยสองคนนี้มักจะแข่งกันว่าใครจะทัดเทียมได้มากกว่ากันแต่ยังไงก็สู้ทีก้าไม่ได้อยู่แล้วอันนั้นคือระดับแบบ เป็นที่รักของใครหลายๆคนเลย และถ้าให้ถามผมว่าผมชอบอุลตร้าแมนใน TDG ตัวไหนมากที่สุดใช่ไหมผมก็คงตอบว่าผมชอบอุลตร้าแมนไดนามากกว่า นะครับผมชอบอุลตร้าแมนไดนามากกว่าอุลตร้าแมนทีก้าและก็อุลตร้าแมนไกอาผมรู้สึกเฉยๆนะ รู้สึกเฉยๆกับทีก้าเลยส่วนไกอานี้ก็ชอบมานิดนึง เกิดจากการที่ว่าผมเล่นเกมอุลตร้าแมนไฟติ้ง3แล้วก็เล่นอุลตร้าแมนไกอาบ่อยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเท่แล้วก็ดูติดใจดีนะครับผมโดยเฉพาะร่างซูพีมเนี่ยเป็นอะไรที่โกงแล้วก็แบบเท่มากแถมยังโหดเป็นอันดับต้นๆในเกมภาค3ด้วยนะครับผมแต่อันนั้นคือส่วนเกมเพราะงั้นเรากลับมาเข้าส่วนในของเนื้อเรื่องกันดีกว่าอุลตร้าแมนไกอามักจะปรากฏตัวไม่บ่อยนะ ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ของเขาเลยอุลตร้าแมนไกอาส่วนอากูก็มาในซีรีส์ของอุลตร้าแมนไกอาสองคนนี้เนี่ยได้รับความนิยมในยุคเฮเซมากจนกระทั่งพอเมื่อวันเวลาผ่านไปอุลตร้าแมนไกอาไม่ใช่แค่ไกอานะทีก้าไดนาก็เริ่มที่จะหายหน้าหายตาไปจากจอทีวีกันแล้วและถ้าให้พูดถึงอุลตร้าแมนไกอาที่ปรากฏตัวมากินใจและเป็นที่ตราตรึงใจณตอนนั้นมากที่สุดสำหรับผมและใครหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับ TDG นะก็คือในซีรีส์ของอุลตร้าแมน Z ในตอนนั้นเนี่ยอุลตร้าแมน Z ได้ใช้ร่างแกมมาในการเรียกเอาอุลตร้าแมน TDG ออกมาใช้ในการต่อสู้ด้วยนานๆครั้งเราจะได้เห็นอุลตร้าแมนไกอามาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและล่าสุดเลยใน Ultra Galaxy Fight The Destined Crossroad ซึ่ง เขามาในรูปแบบของการเรียกใช้พลังอีกแล้วโดยพี่แซดของเราแปลงร่างเป็นแกมมาอัญเชิญอุลตร้าแมนทีก้าอุลตร้าแมนไดนาและไกอามาช่วยร่วมในการต่อสู้ด้วยและพอใช้งานเสร็จก็หายไปเลย ซึ่งผมเองก็หวังว่าในอนาคตไกอาจะได้ปรากฏตัวมาในซีรีส์ของรุ่นน้องบ้างเพราะว่าทีก้าเขาก็ปรากฏตัวมาแล้วในทิกเกอร์ไดนามาแล้วในเด็กเกอร์ส่วนไกอาเนี่ยเกือบจะได้มาแล้วแต่ติดอย่างเดียวก็คือซึเบเรยาเขาไม่อนุมัติโปรเจกต์ไกอา New Generation ก็เลยพับไปแล้วก็เปลี่ยนใหม่กลายเป็นอุลตร้าแมนเบซ่านะครับผมเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากแต่อย่างน้อยเราก็ได้เห็นไกอาในร่าง Super Supreme ในเวที stage show ในอนาคต ข้างหน้าไม่รู้ว่าอีกกี่ปี หวังว่าจะได้เห็นอุลตร้าแมนไกอาปรากฏตัวมาใน New Generation ของอุลตร้าแมนไกอานะครับผม New Generation ไกอา ลองทายกันเล่นๆดูก็ได้นะว่าเขาจะชื่ออะไรผมเองก็อยากให้มี New Generation อากูเหมือนกันนะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าอากูมาแบบ New Generation จะเป็นยังไงโอเคโดยรวมพูดถึงไกอาก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมอุลตร้าแมนที่เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนรวมถึงตัวผมด้วยก็เหมือนเดิมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายและเจอกัน